ข้อคิดนี้ดีนะที่เขาบอกว่า ข้อดีของการที่ไม่ได้ครอบครองอะไร มันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเสียใจ ในวันที่สิ่งนั้นมันเสียไปตามกาลเวลา ข้อดีของการที่ไม่ได้ครอบครอง พอนึกถึงคำว่า พบเจอ ก็นึกถึงคำว่าพลัดพราก มีพบก็มีพราก มีเจอก็มีจาก ก่อนที่คิดจะไปผูกพัน เตรียมตัวสำหรับวันที่พลัดพรากแล้วหรือยัง ข้อดีของการที่ไม่ต้องไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไร มันก็ดีตรงที่ว่าในวันที่สิ่งนั้นมันเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นสิ่งของ เขาก็มีการเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติ และถ้าไม่ถูกใจเราไม่ได้ใจเรา เขาแตกไป พังไป เสียไป หักไป หายไป เปลี่ยนไป เราก็ไม่ต้องทุกข์ใจ เพราะเราไม่ได้เอาจิตเข้าไปครอบครอง ทีนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเราจะอยู่กับสิ่งเหล่านั้นอย่างไม่ครอบครองได้ยังไง